เพียโคกใหญ่ๆพี่น้องงามๆครับ เพียขมๆพี่น้อง อู้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้พบกับบ่าวโคกกระแสพากินครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพี่น้องได้น้องชายครับมากินน้ำครับพี่น้องครับ ซื้อเนื้อสดๆมาจุครับพี่น้อง ครับได้แจ่วดีขมๆใส่เพียพกใหญ่ๆพี่น้อง มามาครับมื้อนี้ก็มาเป็นผักเป็นสวนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับ ผักสองถาดพี่น้อง
พี่ครับพี่น้อง
ได้พริกได้กระเทียมครับพี่น้องครับ มามาครับมีผ้าขี้ริ้วมีเนื้อ สดๆพี่น้องมามาครับ บ่าวโคกกระแสกับบ่หลายคือเก่าแหละพี่น้องมาครับ
จวดอย่างเดียว
ครับผม ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับขาวๆฮ้อนๆเลยพี่น้อง มามาครับกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปข้างล่างแหละพี่น้องครับมามามาครับบ่หลายเนาะ จวดจวดพี่น้องครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับ มา ลองเบิ่งเด้อ
เอา
เนี่ยหวานๆพี่น้อง
ข่อยยังบ่มักกินปานใดเดะนี่
เอาท่าเลย
บ่มักกิน ของสุกปานใดเดะ <laughs> อืม
หวานแห้งพี่น้องครับ แจ่วขมๆนัวๆพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องครับ มามาครับขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยพี่น้องนะ เอฟ ซี มากินจุเนื้อกับบ่าวโคกระแสครับ มามาครับ
บ่แม่นบ่าวท้าวเด้อพี่น้องนี่ บ่าวบ่าวแม่นกับบ่าวติ้ม
ครับผม
<laughs> นี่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 อ้าย อืม
อืม หวานเลยอะ ใส่กระเทียมหมดนะ ผักผักพี่น้องเหล้าผักเลยครับ พี่น้องได้สาระแหน่งามๆครับ สดๆเลยพี่น้อง เนื้องามพี่น้อง
เบิดเท่านั้น
สดกินจากบาทพี่น้อง
บ่แม่นกินมักย่องเด้อพี่น้องเอ้ย มักกินอีหลี
แซ่บๆครับ นะ กัดพริกกัดพริกเข้าไปเลย แซ่บหลาย
<laughs> เอา
กระเทียมพอได้อยู่ <laughs> ลองมือพี่น้องเนี่ย
นั่นละ
ใส่จากครึ่งหนึ่งนะ
นั่นละ
หน่วยคือจะบ่ไหวครับ
มา โอ้ได้การ <laughs> บ่แม่นกินบางย่องเด้อพี่น้องเอ้ยมักกินอีหลี กินจั่งซี้คนอีสานบ้านเรา อืม
จำแล้วก็ลาวพักยังไงพี่น้อง อืม
เบิดเท่านั้นน่ะ
ลองตับลองตับ เอามือครับ เนี่ย ปลาขี้ริ้วขาวๆครับ จั่วกับตับใส่รสพี่น้อง
อืม
ใส่กับตับเลยเด้อพี่น้องนะ จั่ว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 ใส่แก้วครับ แนวปั้นเลยพี่น้อง
อืม เบิดเท่านั้น
เล่าพักเล่าพัก
กินคือซูชิอีสานเฮานี่เนาะอ้ายเนาะ อืม อ
อืม
ืม
อ่า จบครับ
อืม อืม
กัดกัด
อืม
อืม เดี๋ยวเพชรทีหลังบาน
อื ม
เพชรทีหลัง
เรื่องเผ็ดเอาไว้ทีหลัง
ไม่ต้องเว้าพี่น้อง เจ้าเพี่ยพวกยังไง
ตับเบิ่งจักบาดหนึ่ง มาแล้วเริ่มมาแล้วเผ็ดแล้วบาดทีนี้ <laughs> อืม
ใครบอกกินดิบก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องนะ มันของมักครับผมอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายครับ เผ็ดเผ็ดแจ่วเผ็ดเผ็ดขมขมพี่น้องลาวพักใส่ง่ายเลยครับ ครับครับครับ ตับนะ
สงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโคกแซ่เพิ่นนี่เพื่อพาไปสูบ สูบปลากินพี่น้อง รอติดตามเพิ่นเบิ่ง เพื่อเพิ่นไปสูบปลาโอ้เผาปลากินอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง
ฝากติดตามครับฝากติดตามนะ
แซ่บๆคักๆเลยบ้านเฮาสงกรานต์พี่น้อง อันนี้อันออเดิร์ฟออเดิร์ฟซื่อๆ สงกรานต์เจอกันแม่นบ่บ่าวโคกแซ่
สงกรานต์ครับสงกรานต์
โอ้
เดี๋ยวพาไปสูบสระ
สูบ เออ
กินปลาข้อใหญ่มีบ่นอปลาข้อใหญ่ว่าไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่มีก็ซื้อเอาเด้ออ้าย
ผมมีก็ซื้อปลานิ่นแล้วมาลง
บ่มีก็หาซื้ออยู่ตลาดตั่วบ่มีผู้ใดรู้ดอก
พาพี่น้อง มันคือมาเผ็ดแต่บานนะครับพี่น้องเอ้ย
อืม
อะไรอ่ะ
กินกันช่วงท้ายตั่ว
พริกขี้หนู
ฝากอัน พี่น้องบ้านเฮาเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโคกแซ่เพิ่นนะครับเป็นกำลังใจเพิ่นเนาะ
ครับฝากติดตามด้วยนะพี่น้องนะ
ครับผม
ฝากกินจุเนื้อกับบ่าวโคกแซ่ครับผม
ผู้ใดว่างก็
ยังไงครับ
มาจุนำเพิ่นเด้อ
จุแซ่บๆพี่น้อง
โอ้ บ่ได้ขี้คุยเด้พี่น้อง กินคือจั่งว่าอั่นแซ่บมันแซ่บอีหลีเด้ แม่นความเพิ่นเว้าอีหลีเดะเนี่ย บ่แม่นคุยเด้ แซ่บแซ่บแซ่บได้การอีหลี
มาใส่นอฝูงบินบันนะพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาพี่น้องเนื้อพันผาขี้ริ้วครับ
โอ้นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ ของแซ่บอยู่หม่องนี้เด้อ
โอ้ย
จั่วจั่วเจ้า
อืม บักพริกก่อนน่ะบักพริกใส่บักพริกอ่ะ <laughs> บ่แม่นมักย่อง
คุณก็บอก ว่าย่องว่าย่องว่าเนี่ย
อืมเนี่ยล่ะ เรื่องเผ็ดค่อยว่ากันทีหลัง อืมพี่น้อง
น้องเพิ่นบอกมากินจุเนื้อพี่น้องครับเอาเลยจัดให้เพิ่นงามๆพี่น้อง กินเป็นตาแซ่บไปเลยครับ จั่วปัวปัวรส ผักยัดเข้าเป็นสวน แซ่บๆพี่น้อง
สมราคาสมราคาครับพี่น้อง
เอาหยังคุณว่านี่ครับนี่ มันแทนหน้าครับแทนหน้า ใช้เนื้อครับพี่น้อง งามครับ
อืม เอาจังซี่เป็นได้เนี่ยหึเนี่ย
เอาลองมึงอ่ะ
เอาจังซี่มึงดูหึ
ลองมึง
เป็นจังไดเนี่ย เนี่ย เป็นจังไดก่อนเนี่ย มันคืออำลำดีเนี่ย
สดน้ำแซ่บหลาย
หึ
ไปได้อ่ะ
ปลาย่าง สุดยอด
สุดยอดเลยเนาะ อืม หมักพริกเนี่ย
ได้การ
ใส่ปุ๋ยน้ำตาลว่าพี่น้อง หรือว่าเผ็ดหรือว่าหวานเนาะ ก็
โอ้ เริ่มมาแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวโคกแซ่ ผู้ใดว่างๆก็มา จุนำเพิ่น ได้การนี่ดีพี่น้อง
มามาครับถ้าผู้ใดอยากจุเด้อ บ่าวโคกแซ่เฮ็ดตูกินพี่น้อง
ได้การได้การ
เนื้องามๆครับ ขาดอยู่อย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ขาดอันขาวๆกรึบๆครับพี่น้องครับ ไอ้แนวแก้ข้าวยังไงโอ้โห ลำๆเลยพี่น้อง
ห่วยคันกินอยู่บ้านเฮานี่บ่ว่าแล้วอ้าย ย้านเมาก่อนกินอยู่
เมาเมาแล้ว
อื้อห่อคือซูชิโลดนี่ ซูชิอีสานบ้านเฮาเนี่ย
สดเบิ่งอีกจะค้ำกันนะพี่น้อง
อืม เบิดเมือง
ครับครับ
อื้อเผ็ดขนาดบัดนี้
เผ็ดแห้งครับพี่น้องครับ แต่ก็หยุดบ่ได้พี่น้อง ของแซ่บเนาะ
อืม
แซ่บหลายพี่น้อง ผักกระเบิดเป็นสวนครับ
<laughs> บ่แม่นมักย่องกินเด้พี่น้องมันแซ่บอีหลี โอ้ยข้าวติดมือนี่นี่แหละเขาเอิ้นว่าข้าวเหนียว <laughs> โอ้
แซ่บแห้งพี่น้องเอา มามาครับ มาคำสุดท้ายแล้วพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ
อืมคำสุดท้ายแม่นบ่
จำมา สดกินรสพี่น้อง
อืม
อ่าแซ่บพี่น้องเป็นไงครับเบาแม่นมื้อนี้
โอ้ได้การได้
แซ่บบ่ ขอทานครับ
สมราคาสมราคา
เอาพี่น้องมื้อนี้สองคนครับอิ่มหนำสำราญกันทั้งสองคนแหละพี่น้องครับ ใส่กันบุมบอมบุมบอมผักเบิดเป็นสวนเลยพี่น้อง เอาครับจังใดก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวโคกกระแสในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับผมกดตรงกระดิ่งพร้อมพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ สิได้มานั่งกินจุน้ำกันอีกพี่น้อง
ครับผม
ครับมื้อนี้ครับไปเลยเด้อพี่น้องครับไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ